การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนอาจารย์คงกับผีเจ็ทเกิล
เอาล่ะ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่น่ะต้องกลับบ้านไปหาอาจารย์คงแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นแกบ่นแย่เลย เอาไว้ออกมาเที่ยวใหม่นะพี่จิ๋ว
Hello, give me a moment.
อ่ะ โอเค
Wow, thank you.
แย่ละอยู่ๆก็มีพวกฝรั่งมาสัมภาษณ์อะไรเราก็ไม่รู้ อยู่ต่อหน้าสาวซะด้วย จะเสียฟอร์มไม่ได้ พี่จิ๋ว พี่คุยกับเขาได้ใช่ไหม พี่เก่งอยู่แล้วนี่
What do you eat when you hungry?
เอาวะไอ้จิ๋วมั่วๆไป โอ้ when I am hungry I eat mama โอ้โห สุดยอดเลย พี่จิ๋วคุยกับฝรั่งได้
Oh no! <laughs>
เอ้า แล้วจะร้องไห้กันทำไมเนี่ย ก็แค่บอกว่ากินมาม่า ช่างเหอะ สงสัยจะสงสารเราที่เรากินได้แค่มาม่าละมั้ง
เฮ้ย ฉันน่ะเพิ่งจะมาประจำอยู่ที่ศาลเจ้าเมืองซากุระ ได้ข่าวว่าเมืองเนี้ยมีอาจารย์ปราบผีติงต๊องอยู่คนหนึ่ง เอ ว่าแต่ตำนานในเมืองเนี้ยมีผีสาวเจ็ทเกิลอยู่ที่อุโมงค์สินะ แบบนี้ก็สนุกละสิ เฮ้ย ไอ้เจ้าจิ๋วนะ ไอ้เจ้าจิ๋ว ให้ไปซื้อของทะเลถลายทุกรอบ ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ย แต่ที่สำคัญนะ ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี กินอะไรก็ต้องประหยัด อ้าว ไอ้เจ้าจิ๋วกลับมาสักทีนะ ไปซื้อของมาถึงไหนเนี่ย รู้ไหมว่าอาจารย์หิวจะแย่แล้ว
ไปแค่มินิมาร์ทในเมืองนี่แหละครับอาจารย์คง พอดีว่าเจอสาวนิดหน่อย
แน่ไอ้นี่ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ใครกันที่แชทมาหาฉัน
มีอะไรเหรอครับ อาจารย์คงเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าขอท้าอาจารย์คงจีบผีสาวเจ็ทเกิลในอุโมงค์ ยังบอกอีกนะ ถ้าอาจารย์คงจีบติด และสามารถทำให้หล่อนหยุดคุยด้วยได้ จะให้เงินรางวัล100,000 บาท
โอ้โห เอายังไงดีครับ อาจารย์คง เงินไม่ใช่น้อยเลยนะ
คอยดูเธอะยังไงตาอาจารย์ติงต้องอะไรนั่นก็ต้องมาที่นี่แน่ๆ นะครับพี่ช่างประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวผมเอารถมาคืนน่ะ
อาจารย์คงแล้วจะขับไปทำอะไรมอเตอร์ไซค์ก็มีไม่ใช่หรอ
ก็มันไม่ได้สำหรับ quest เนี้ยต้องรถยนต์เท่านั้น
เห็นเป็นหมอผีมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ซื้อเป็นของตัวเองสักคันล่ะ
อ๋อเรื่องนั้นผมรอปีใหม่
รอทำไม
<laughs> ก็แม้ปีใหม่มีเขาดาวเราก็ผ่อนไง
อุโมงค์เนี่ยนะเหรอ
ใช่แล้วออกมาสิจ๊ะเต้าผี
เฮ้ยอาจารย์คงผมเห็นแล้ว
ไวเป็นจรวดเลยแฮะ
เฮ้ยนั่นไงอาจารย์คงข้างหน้า
เอาล่ะถึงจะไวแค่ไหนพี่คงคนเนี้ยก็ต้องปาดหน้าเต้าให้ได้ เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะหยุดคุยกับพี่ก่อนคิดจะวิ่งมาวิ่งในใจดีกว่า
โหอาจารย์คงทะลุผ่านพวกเราไปเฉยไม่ง่ายเลยนะ
ฉันไม่ยอมหรอกเพื่อเงิน100,000 บาท
โอ้ยอาจารย์คงขับสายไปสายมาผมจะเมารถแล้วเนี่ย
เงียบหน้าดูสิไปโน่นแล้ว
เฮ้ยผมเห็นแล้วหนักใจแทนเลิกพยายามเถอะอาจารย์คง
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ต้องบอกว่าความพยายามอยู่ตรงนี้ความสำเร็จอยู่ที่ไหนมากกว่า
นั่นปะไรอยู่ข้างหน้าแล้ว ต้าวจ๋าหยุดคุยกันก่อนสิถึงรถมันจะไม่แรงแต่มันก็แซงได้ทุกคันนะ
ก็แง่ล่ะในอุโมงค์เนี่ยไม่มีคันอื่นสักหน่อย โอ้โหแซงซ้ายซะด้วย
ต้าวจ๋าเหาะไปเหาะมาวิ่งไปวิ่งมาน่ะมันเหนื่อยนะไปอยู่กับพี่ดีกว่า
เอ๊ะผู้หญิงที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทางเมื่อกี้ใครกัน
ช่างเถอะน่าว้าวต้าวจ๋าในที่สุดพวกเราก็ได้มาตีคู่กันแล้วคิดจะพักคิดถึงคิดแคทคิดจะรักคิดถึงพี่คง เดี๋ยวสิต้าวเจ็ตเกิล โธ่อุตส่าห์ไล่ตามจนทันให้ตายสิหายไปต่อหน้าต่อตา
แคปชั่นเลี่ยนๆขนาดผียังทนฟังไม่ไหวอ่ะคิดดู
<laughs> สภาพเป็นยังไงอาจารย์คงแพ้แล้วสินะ
พี่สาวที่ผมเห็นจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ในอุโมงค์เมื่อกี้นี่
เธอเป็นใครไม่ทราบมาหัวเราะเยาะฉัน ฉันน่ะเหรอฉันก็เป็นคนที่ส่งคำท้ามาในแชทของนายไงฉันน่ะชื่อสายทานอะไรนะเธอเป็นคนส่งแชทนั่นมาใช่ฉันน่ะเป็นมิโกะที่มาประจำอยู่ที่ศาลเจ้าซากุระฉันก็สามารถขับไล่วิญญาณได้แล้วก็ไม่ติงต้องแบบนายด้วย หา <laughs> เตรียมใจเอาไว้เถอะต่อไปเนี้ยนายมีฉันเป็นคู่แข่งแล้วนะ น้อยเธอนี่มัน <laughs> อารมณ์เสียเรื่องเมื่อคืนยังไม่พอ เช้าวันนี้มีใครเอาอะไรมากองหน้าบ้านเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์คง พวกเนี้ยมันของกินดีๆทั้งนั้นเลยนี่ เฮ้ มีโน้ตกำกับเอาไว้ด้วย ว่าแจกให้กับชาวเมืองซากุระที่น่าสงสารทุกคน
เจ้าจิ๋วอาจารย์ว่าอาจารย์พอจะรู้แล้วล่ะว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหน
What do you eat when you hungry?
Oh, when I am hungry, I eat mama.
ในข่าวเขาบอกว่าทั่วโลกจับตาดูเมืองซากุระที่กำลังตกระกำลำบาก จากการให้สัมภาษณ์เด็กในเมือง เด็กบางคนบอกว่าหิวจนขนาดต้องกินแม่ตัวเอง
เอ๋แต่ผมบอกเขาไปว่ามาม่านะ แต่เดี๋ยวก่อน มาม่า เฮ้ยนี่ผมเก็ตแล้วอาจารย์คง แต่เรื่องนี้ผมไม่ผิดนะ
<laughs> ไอ้เจ้าจิ๋วเอ้ย แกน่ะไม่ผิด แต่ไอ้คนพวกนั้นมันเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้วไง ว้าว อาจารย์คงของเราเจอคู่แข่งซะแล้วค่ะ ไม่มีหรอกนะ แคปชั่นผีๆ มีแต่ความรักดีๆ ที่จะให้เธอ ฝากหมู่บ้าน Lovely Sakura เอาไว้ด้วยนะคะ อีกไม่นานก็จะกลายเป็นเมืองแล้ว อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย